ค่ะ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนที่แวะเข้ามาชมช่องผู้สาวขาเลาะเนาะจ้าเนาะ เมสิบอกว่านะคะ หอยทะเลของสวีเดนเนาะค่ะเนาะ หอยนางรมโดยเฉพาะเด้อค่ะ โดยเฉพาะหอยนางรมเนาะค่ะเนาะ ถ้าท่านใดที่พบเจอหอยนางรมตามชายหาดนะคะ ให้สังเกตที่เปลือกของเขาจ้า โตใหญ่เปลือกหนา มีสีเข้มเด้อค่ะ ให้พยายามเปิดเบิ่งเลยค่ะ เพราะว่าท่านอาจจะโชคดีเนาะค่ะ ได้ไข่มุกไปครอบครองเด้อจ้าเด้อ ซึ่งผู้สาวขาเลาะนี่ได้ เอ่อ ลองทดลองเปิดหอยหลายๆหน่วยหลายๆแบบหลายๆลักษณะเนาะจ้ะ กะ อ่า ได้พบเจอกับไข่มุก อ่า ทะเลเนาะค่ะ แต่ว่าลักษณะของเขาอาจจะบ่สวยงามค่ะ ซึ่งหนึ่งในนี้ก็มีหอยหาหน่วยที่เหมียวเปิดไปค่ะ มีหน่วยหนึ่งที่มีไข่มุกเนาะค่ะเนาะ ก็คือ อ่า ตัวด้านบนเด้อค่ะเด้อ ซ้ายมือค่ะ ด้านบนซ้ายมือค่ะ นั่นคือมุกของหอยนางรมเนาะค่ะ กะผู้ใดไปย่างทะเลเนาะค่ะ เจอหอยกะลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพื่อทุกคนอาจจะมีโชคมีดวงได้ครอบครองให้ไข่มุกเนาะค่ะ ไข่มุกทะเล ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ผู้สาวขาเลาะไปกันเด้อ สวัสดีจ้า